เนี่ยครับ เอกลาภเงินล้านครับปีสามเจ็ดแช่น้ำมนต์นะครับสะดุ้งกลับกับร้ายกลายเป็นดีรุ่นแรกปีสามสาม นะพญาเต่าเรือนรุ่นไตรมาส พิมพ์เล็กปีสองพันห้าร้อยสามสิบหกเนื้อเงินครับ เหรียญรุ่นพิเศษสงครามเกาหลีปีหนึ่งแปดครับนะเนื้อทองแดงรมดำพญาเต่าเรือนรุ่นรวยรวยรวยหรือสามรวยเนื้อนวะโลหะปีสามหกครับ พญาเต่าเรือนรุ่นสบายใจเนื้อเงินปีสามเก้าครับ พญาเต่าเรือนรุ่นปลดหนี้ปีสี่สิบกระไหลทองลงยาครับสวยมากนะครับแล้วก็พระปิดตาพาโชคเนื้อเงินปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้าสร้างแค่ หนึ่งพัน องค์ครับต่อไปก็เป็นพญาเต่าเรือนรุ่นรวยไม่หยุดรวยไม่เลิกเนื้อทองแดงรมดำปีสามห้าครับ นะครับ แล้วก็พระปิดตาพาโชคนะครับเนื้อทองฝาบาทปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้าสร้างแค่ หนึ่งพัน องค์เช่นเดียวกันครับ พญาเสือมหาอำนาจรุ่นแรกครับปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสองเนื้อนวะโลหะครับ แล้วก็พญาเต่าเรือนรุ่นลอตอทอรวยเต็มที่เนื้อเงินปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดครับ นะพญาเต่าเรือนรุ่นเจ้าสัวนะครับเนื้อทองแดงปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปดครับเจ้าสัวนะ ก็พญาเต่าหล่อโบราณรุ่นแรกครับเนื้อนวะโลหะปีสองพันห้าร้อยสามสิบหกครับ นะรุ่นแรกครับ แล้วก็พญาเต่าเรือนรุ่นบุญพาวาสนาส่งเนื้อนวะโลหะปีสามแปดครับสร้างแค่ สองพัน องค์ครับ นะครับแล้วก็พญาเต่าเรือนรุ่นรวมพุทธคุณนะครับ หลวงปู่หลิวหลวงปู่คูณร่วมกันจัดสร้างเนื้อนวะโลหะไว้ในปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปดต่อโค้ดเฮงครับต่อโค้ดเฮง แล้วก็นะพระนาคปกรุ่นแรกครับพระนาคปกรุ่นแรกเนื้อนวะโลหะปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้าครับตอกสองโค้ดนะครับตอกสองโค้ดนิยมนะสร้างไว้น้อยและหายากมากนะสองโค้ด แล้วก็พญาเต่าเรือนรุ่นรวยไม่จนเนื้อเงินปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปดครับสร้างแค่ หนึ่งพัน องค์ครับรวยไม่จนครับรวยไม่จน ต่อไปก็พญาเต่าเรือนรุ่นขวัญใจมหาชนขวัญใจคนจนเนื้อเงินปีสามเจ็ดตอกสองโค้ด จมูกโด่งนิ้วครบสวยมากครับปีสามเจ็ดแล้วก็พญาเต่าเรือนรุ่น พญาเต่าหล่อโบราณรุ่นพุทธคุณหลวงปู่หลิวเนื้อเงินปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสองสร้างแค่ หนึ่งพัน องค์เนื้อเงินครับ พุทธคุณหลวงปู่หลิวครับ แล้วก็พระปิดตายันยุ่งเนื้อนวะโลหะนะฉลองอายุครบแปดสิบสี่ปีของหลวงปู่หลิวสร้างแค่ หนึ่งพัน องค์ครับ นะเนื้อนวะครับแล้วก็ รูปหล่อพิมพ์จิ๋วหลวงปู่หลิวนะครับรุ่นแรกครับ ปีสองพันห้าร้อยสามสิบสี่เนื้อเงินและเนื้อนวะโลหะครับ นะสร้างปีสามสี่นะมาคู่เลยครับเนื้อนวะและเนื้อเงินสวยมากครับ แล้วก็พญาเต่าเรือนรุ่นเฮงแสนเฮง พิมพ์ขุมทรัพย์ต่อโค้ดเก้ามงคลเก้าหน้าครับ เลขเก้ามงคลเก้าหน้าครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ครับ สวยมากๆเลยครับนะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ทุกท่านนะครับ ใครพบเจอคลิปนี้ขอให้โชคดีมีสุขสมหวังแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะครับ วันนี้ผมโบ๊ทโอฮาน่าพาเครื่องต้องลาก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ